สวัสดีครับ มาพบกับบรรยากาศสวนอ้ายเอิ้ลฟาร์มครับผม นี่มื้อนี้บ่าวพันธุ์เพิ่น มาหาหลาด้วยครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสี่พังอ้ายเอิ้ล Channel อันนี้เอามาประดับไปสิดอกโอ้พูดพี่เนี่ยสิ
มาลองฝีมือครับ
หาอยู่หากิน
อันนี้จะลองฝีมือหมานบ่
อืม
<laughs> ไอ้ไม่
สวัสดีครับพอดีไลฟ์สดว่าหั้น
เดี๋ยวไอ้ไม่
มีคนโทรหาโลด
งุ้มหอยสู่กินมื้อนี้
บ่ไหวครับ พอดี ลดลง
<laughs> โอ้
โอ้อย่าถึกน้ำมันนี่ให้คักเด้อ
บ่ต้องพูดครับ ลงบ่ได้ครับ
ได้การเลย
อืม
บรรยากาศสวนครับนี่ครับหาอยู่หากินได้สบายเลยครับมาแคมปิ้งแล้วก็หากินได้
อยากหาได้เอารถ
แม่น พาไปชมครับข้าวโพดก็ กำลังงามครับ ข้าวโพดสองฝั่งเลยครับนี่เดี๋ยวมัน ใหญ่มากนี่มันน่าจะเป็น ฟีลแบบว่าที่เขามาเจอสวนข้าวโพดครับแต่ว่าทางนั้นมันยังหกอยู่ครับผมบ่ทันละทาง บรรยากาศสุดยอด โอ้หมานตะเว้นเดี๋ยวว่า
ซื้อมา
ตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้วตัวนี้เอา ตกไงเลยครับเนี่ย นี่ ปอด โอ้ จางคักเลยครับนี่ ใส่เบ็ดไว้มายามอุ้ยตัวบักใหญ่ การ เฮ้ย ตัวบักใหญ่เลย สุดยอดสุดยอด
ติดโดนแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ยมันเหงาแล้วนี่
เงาแล้วนี่
<laughs> เมื่อยบ่มึงไปเฮาครับย่างเกลือกิน
หมาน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 
เอาไปโซ่เปล่าพันก่อน เปล่าพัน เพ่เพ่เพ่มาเบิ่งนะพี่เว้ยบ่ละพ่อ10 นาทีอยู่นี่ อันใด
ได้กินแล้วครับมื้อนี้ปาด
เผาเลยครับนี่
โอ้โอ้เนี่ยเพิ่งเห็นป่าแล้วมันชาติครั้งแรกครับ
สุดยอดสุดยอด อุ
หมาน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 
<laughs> เพราะว่าเพิ่งมาที่แรกครับผมโอ้
ดมสมบูรณ์ได้อยู่สวนไฟ
โอ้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 
นี่โตไงเลยโอเคครับผม
โอ้ย เดี๋ยวไปยามอีกได้หลายหลังครับผม
เดี๋ยว แมนเดี๋ยวรอติดตามรับชมเรื่อยๆครับ
ครับครับโอ้
คักคักคัก
ยอดในการเผา
ไว้มาเฮ้ยนี่แหละ จับดิ จับเชือกแบบนี้เฮ้ยยื่นออกมา
แป๊บนึงเด้อ ใช้แท็กมึง ปลา
นี่ไงครับ แม่น้ำลำมันสาด สุดยอด นี่
ผู้อื่นเล่นในกินมันเป็นที่จังบังคับ
ย่างเกลือสดๆเลยครับนี่ ปลาควาตกไง เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับนี่บรรยากาศสุดยอดสุดยอดเต่าแตงบรรยากาศริมน้ำ
กินได้ยินเหมือนกันเข้าไปบ้านกินเขา
สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวรอติดตามรับชม นะมาเบิ่ง ไอ้ไม้เราสิมานบ่ ยังได้เป็นตะมานบ่
เออ
เอาเบิ่งได้ครับหลังของไอ้ไม้นี่สิเป็นจังได
เอาไปใส่หากินขางแพร่ตัวนี้
ข้างเพียเอาแต่ข้างเพียเดี๋ยวละบ่ไปใส่ดอก
มันจะมีเสียกหอยอยู่
ลงเลิกบ่ได้เห็นบ่เนี่ย
เอาแบบ เอาลงไปเลยเอา มันมีเสียกหอยอยู่ตัว นี่เสียก
อันแม่กว่าใส่ไม้เห็นไหมโอ้ยบ่แล้วง่ายครับ
ขอใส่ไหม โจลงไปรวด
นั่นแม่มึงเอาคว้างใส่ไม้แล้วก็ปล่อยลงไปเลยนะ
มีความใส่ไหมนี่ก็ได้
แล้วง่ายบ่เนาะหลังเนี่ย สูงโพด <laughs> นี่แม่ไม้ไผ่อันสีกระเดียนี่แม่
แล้วโจลงไปเลยก็ได้
อันละเอามัดไว้บ่ที่นี่
มันมา
บ่ปานใดโอ้ยตะเวนกำลังโตกำลังงามเลยนี่ ไอ้ กิน นี่ต้นสวรสปลูกไว้
พัดไม่ช่วยอยู่รอดอีกนะ
ไว้ปลาคอหลายได้
โอ้ยหาเงี้ยห้องโอ้ลืม
เออแม่น <laughs>
ใส่ใกล้กันรถ
เอาละ
บ่
แต่เก่ามันทางผิดตัวมันหลาย
มันเด้อ
นี่เดี๋ยวมีแต่หลุมกุ้งตัวอยู่นี่
ครับ
ได้ไหมบ่
ไปทำอยู่โอเคแล้วครับ
บ่ต้องเอาเลิกบ่ ไป
นี่แต่หลุมกุ้งตัวนี้เอ้ยใส่เลยหลังหนึ่ง แกะพี่แกะพี่ จะได้หอมๆ
ถ้าตำมาหุ้งกับแซ่บปานยังเนาะเฮ้ยเด็กการนะครับ
ไอ้ หลุมกุ้งตัวเนี้ย นี่ครับมันจะอยู่น้ำหลุมมันสี ใส่ไปเลยลึกๆจักหน่อย เพื่อ นี่โอ้เท่าเขียวงามครับ ใส่นี่ไว้จากหลังครับ กุ้งมันต้องอยู่บางสีละครับมันจะมากินเท่านี่ละปกติมัน หย่อนลงไปครับ นี่ ยอดครับเดี๋ยวรอชม บรรยากาศปลาครับมื้อนี้มาถ่ายปลาให้เบิ่ง ทางติดห้วย ต้นปักกระเบาครับผมหาเบิ่งยากแล้วครับต้นปักกระเบา มีแต่อยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ทางอื่นบ่ค่อยมีแล้วครับ เท่างามคัก เดี๋ยวจกให้เบิ่งครับเนี่ยมีแต่หลุมกุ้งนะครับแย่งไฟยามคืน น้ำต้องสะอาดครับเท่ายังสิมี อ่อนๆเลย บ่ได้วิ่งมากครับ มือคอยเศร้าเอา ครับผม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดได้ลูกพริกไอ้เผ็ดพริกพอเผ็ดเถอะเด้อ
นิดเดียว
เพชรดีเห็นบ่นี่
เซฟใจเลยจน หาเกลือมากับน้ำทันทีเลยแล้ว
โคเล
โอ้
มือขั้นแซ่บสุด
ไม่ไอ้
น้ำลายแตก
เพราะว่าพยายามกุ้งมากินกับหรือเปล่า
ไปแต่กินกับตำหุงซะ
ว้า
เอ็มรอมันจังหวะกันมันจะ
เดี๋ยวผม
ขยำเลยนี่
เออแม่น พ่อฝีมือพ่อบ่ต้องห่วง
คักคัก
แซ่บบ่
การในการ
เอา
เอาอย่างนี้แหละ
นี่ ลูกสาว
สีประแดกเด้
มันคือตับบ่
สูสี
อย่าไปใส่อีกดิคือว่าเข้มแล้วบ่
เดี๋ยวพี่
ฮึบ
การได้การ
เอาเลยคุยครับยังไงล่ะ
ไปเลยสีประแดกความ
น้ำลายแตกครับจำเลยกูเลย
เนี่ย
โอ้ยกูเลย ฮึบ
บรรยากาศได้กินกับเกลือกับแซ่บ
แม่น
นี่ครับ
ครับอบเหลืองๆเลยเห็นบางครั้งเนี่ยอุ้ยสุดยอดงามครับ เดี๋ยวควรคักคือกัน ใส่มันได้กินได้ใส่มัน
ว้ายใส่กันมึงเนี่ยปลาข้อที่เลี้ยงหรือไม่เลี้ยงเนี่ยจะดูที่ไส้และไขมันมัน
มันเบียร์ได้ใส่มันนะ
บัวผมอยากเบิ่งตาอันแม่น มันบอดบอดนะ
แกพี่แม่แกหลังพี่
มันจะมาถึงเบ็ดไอ้ไม้เห็นไหมครับ
นี่ปลาบ่มันนี่คือปลา ไทยกับหูเนาะว่าปลาบ่แม่นเลี้ยงนี่มันไม่มันนี่ ขอใส่เด้อ
มันเบียร์มันเบียร์
กูหากินก่อนนะ
อืม
กินบ่ได้มันเบียร์เว้ย
ปาติโท
ไข่พร้อม ลูกซ่อง
ใครเอาดูอันนั้นบ่
มันเบียร์ได้นั่นไหม
เอ้ยเบื่อพอไปจัง อย่าไปหากินเด้อมันกินขี้กระเดือน
อืม
มันกินขี้กระเดือน
มันเบียร์เว้ย
มันกินขี้กระเดือนครับอย่าไปหากินมัน
ใส่ปลาคอ
มันห่อนอยู่เดี๋ยวขอลีลาหน่อยจากหน่อย
ห้ามคายนะ
โอ้ขายไม่ได้เลยแล้วเนี่ย
ใครดิจับโยนลงน้ำเลยนะ
นี่แหละครับอันนี้คือปลาที่ ธรรมชาติมันจะไม่มันติดไส้
อืม
ผู้ใดเมืองปลาคอเป็นกับสิหูเนาะหรือว่าปลาช็อตเนาะ
อืม
ใครมันเป็นสิหูเลยไม่ใช่ปลา เลี้ยงแน่นอนแต่ปลาเลี้ยงนี่ไขมันเต็มเลยเนื้อบ่แน่นขนาดนี้
เขตเฮาบ่ค่อยมีเพชรเลี้ยง มันแต่ปลาน้ำหนอง อือหือ ผมติวเล่นบ่
แล้วลูกสาว
แซ่บที่สุดในโลกบอกเลยครับเนี่ย
อืม อืม เสียอย่างเดียวมีใส่เดียวเนาะ ต้องหาอีกครับผม
ผมกินซ้ำนี่แหละผมพอใจแล้ว
อะไรนี่บ่
เอ๊ะอะไรเนี่ย ครับผม นี่โอ้ยไม่จิตใจเบิดแล้ว
ไปเอิ้น
ยังว่ามันเบียร์อยู่ <laughs> ขันพาไปหาหมอได้บัดนี้
เบื่อปานใดก็บ่ฟัง
นี่เปิดหนังวะ เนื้อแน่นๆ
โอ้กินข้าวจั่ว
ป่าธรรมชาติครับแน่นคัก
อืม
เฮ้ยเนี่ยมันต้องจ้ำเกลือที่เขาไปเผานี่ครับจักหน้อย
อืม
นี่
เอาคักเอาเนี่ย
เดี๋ยวเห็นบักนาวแล้ว
โอ้ได้สูตรอัน เลือดแปลงเป็ดนี่ติดใจแล้วครับกะปิติดกะปิได้เสมือนผมก็เลย
ไปเนื้อกะติที่กลาบบ่
เออ
นี่
อืม
แจ่วปลาแดกครับ
แซ่บขนาดนั้นเอิ้น
โอ้ก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บแต่ว่า
สุดยอด
อืม
ครับคำโตๆ
อืม
ครับ
ครับอยู่แล้ว เบาเขาดู
อืม
เอาครับลองมึงเนาะ
ผมจักบอลแซ่บแล้วครับ
ว้าวยังเหลืออยู่เลยจี
โอ้ บ่แก้มมัน
นี่แก้มแก้มแก้ม
หมองแน่นที่สุดเลยเนี่ยแกม
โอ้แต่ ว่าแก้มมันเด็ก มันสุกโพด
ว้ายให้กินไว้เถอะบัดนี้
บ่อัน
วันเบาเลยโคกล่องเอาน้ำบ่ทัน
มันสุกโพด
เอ้า โอ้แซ่บดีเด้อเบา
น้าหวดน้ำใหม่พอดีเลย
เดี๋ยวลองสูตรเอิ้นก่อนครับผม
มันที่เป็นคือยังเขาจำแก้วสม
โอ้เป็นตาสม
โอ้แม่นดีแบบ
คักบีบใส่แก้วเลย
อืมน้ำแจ่วนั่นน่ะ
จำเจียวมันเลย
บ่อัน
โอ้เหนื่อยไหม
เริ่มเฮ็ด
เอาบักม่วงไงบักม่วง ม่วงนี่ก็คักเกิน
เดี๋ยวอันนี้แซ่บแล้ว
อันนี้แซ่บแล้ว บอกเขาเปลี่ยนใจเห็นปะ
เขาทางไอ้เอิ้นอยู่เว้ยมันเป็นส้ม คักครับเว้ยครับ
เฮ้ยพอดีเลยลงโต
อืม หวานหวานแล้วก็ส้มกับแจ่วครับผมเข้ากันครับ อืม
จักปานยังไอ้เอิ้นมองแซ่บเนี่ย
เสียบ ท้องมัน
แต่ว่าผมได้ใส่คือพอใจแล้วนะที่กินใส่ไอ้ไม้เนี่ย
นี่คือเจ้าคือว่ามักเอ้าลูกหลานกิน เพิ่นพ่อใหญ่เนาะเพิ่นมักกินหัวเนาะเพิ่นเด็ดเอาแต่หัวไปเลยเด้อ
<laughs>
อืม
กับใส่บ่
ใส่นี่ สลับออกก่อนแล้ว
บ่ทันเนี่ยสิ
เฮียแต่ปิ้งแล้วจิ
อืม
นี่ครับผม ยำบักม่วงว่าดีเลย มันสิเป็น
ยำมะม่วงใส่ปลาสิ
คล้ายๆ ปลาช่อนลุยสวนครับเมนูนี้เด็ด
อืม
ลุยสวนมันจะมีหลายแนว ห่อนอยู่เด้
การอยู่ดอก
โอ้แซ่บเว้ยเนาะ
แซ่บผมเนื้อหวานดีครับผม เอ้า
ครับ
อ่ะลูกสาวให้ลูกสาวชิมกัน เออชิมเนื้อหั่นละ
ก็กินเนื้อนั่นล่ะ
พื้น โอ้ดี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 
มันเบิดแนวกินละ
มากินขี้อยู่บ่ เถียงหัวลูกก็ไปไล่ไก่เดี๋ยวปะ
อืม
กินแต่ปลาเลยวะ
ได้เพราะว่านี่แหละจัง
โอ้ ไหว
แม่นถือ
มุมลึกเลยตัวไหน
สดเนื้อปลาเนาะ
เอา จะยำหมกม่วงใส่น้ำเหมือนเพื่อนแซ่บ
ลองสูตรเอิ้นของด้วยนะ
เออลองคนละสูตรก็ได้
ใส่บักม่วงวะ
แมน
ทีละสูตรก็ได้
เอาต้นบักม่วงเลยวะ
แมน มันจะเปรี้ยวกลมๆเข้าไป
ใส่ไรบ่
ก็แล้วแต่
นั่นเหรอกินเลยบ่
มักเข้มก็ใส่หลาย
กินเลยเป็นบ่
กินเลย
เฮ็ดอีกจักเทื่อบอกไป
ฮ้อนแล้ว
อ้อน
ว่าสิบอกอยู่
<laughs> วันเด้อ
บ่เดี๋ยว
แล้วทำไมไม่บอก
ว่าจะบอกว่า ให้พ่อไม่ไปหาปลา โอ้ย
เอาเลยคัก
เห็น เดี๋ยวนั่งนี่ละเดี๋ยวไปกินแล้วเฮ้ย
โอ้แบดเบิดเอ้า